อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินค่ะ สวัสดียามเช้าเช้าเกือบสายกันเลยนะคะ สวัสดีจากตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นงเยาว์ได้มีโอกาสมาถวายน้ำดื่มที่วัดชัยเพรี แห่งนี้นะคะ วัดชัยเพรี เพรีที่แปลว่ากองกลองที่นำชัยชนะมา เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดโอกาสในการมาในครั้งนี้ นงเยาว์ก็เลยจะเล่าประวัติคร่าวๆของวัดชัยเพรีแห่งนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะคะ วัดชัยเพรีแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เลขที่ 1 หมู่ 3 ตำบลพระพลาชัย อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตามประวัติคร่าวๆที่นงเยาว์ไปอ่าน ตรงฝาผนังของพระอุโบสถนะคะ ก็คือถิ่นฐานเดิมเนี้ยชาวบ้านบ้านโค้งได้อพยพหนีสงครามมาจากนครเวียงจันทร์แขวงคำม่วน แขวงคำม่วนก็สปป.ลาวเราเนี่ยนะคะ โดยการนำของพ่อเฒ่ากลองทาเขาได้พาลูกหลานเนี่ยค่ะอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านสมอลม บ้านสมอลมเนี่ยปัจจุบันนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แต่เนื่องจากว่าการทำมาหากินบริเวณนั้นนะคะไม่ค่อยที่จะดีนักพ่อเฒ่ากองทาก็เลยพาลูกหลานเนี่ยค่ะย้ายมาอยู่ที่บ้านโค้งแห่งนี้ ซึ่งคำว่าบ้านโค้งเนี่ยนะคะเป็นชื่อเดิมของหมู่บ้านที่พ่อเฒ่ากองทา อาศัยอยู่ในนครเวียงจันทร์นะคะก็เลยเอาชื่อบ้านโค้งเนี่ยค่ะมาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ ในส่วนของวัดชัยเพรีนะคะพ่อเฒ่ากองทาเนี่ยได้พาลูกหลานสร้างขึ้นในเนื้อที่ 4 ไร่ ต่อมาก็มีพระภิกษุท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าหลวงพ่อคูหาค่ะเดินทางมาจากนครเวียงจันทร์ได้นำพระพุทธรูปเนื้อสำริดมา1องค์ แล้วก็ระฆังสำริดอีก1ลูกนะคะมาถวายวัด จากนั้นพ่อเฒ่ากองทาก็ได้นำพาลูกหลานนะคะทำกองเพลขึ้นมาอีก1ลูกมาถวายวัดหลวงพ่อคูหาและพ่อเฒ่ากองทานะคะก็ได้ปรึกษากันนะว่าจะตั้งชื่อวัดที่เป็นมงคลแล้วก็ถูกโฉลกนี้กับชื่อวัดนี้อย่างไรนะคะ ก็ได้สรุปความว่าให้ชื่อว่าวัดชัยเพรีศรีชมชื่นเหื่อนเมืองคมสมอยู่สร้าง มั่งสังโฆโพธิสัตว์วัดพระเจ้านะคะ อันนี้ก็คือชื่อจริงๆของวัดเต็มๆเลยนะคะ อาจจะยาวไปสักนิดแต่ทุกคนที่อยู่ละแวกนี้ก็เข้าใจกันดีว่านี่คือวัดชัยเพรีนะคะ เดี๋ยวนงเยาว์จะพาทุกๆคนนะคะ เดินดูรอบๆบริเวณวัดนี้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งสักการะบูชาหรือว่าที่ใดที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้ที่ทุกวัดอาจจะมีนะคะ นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณค่ะ มาถึงอันนี้ก็คงเป็นกลองแต่ก็คงไม่ใช่กลองในสมัยที่ พ่อเฒ่ากองทาท่านมาสร้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกวียนค่ะ เกวียนสมัยก่อนนงเยาเกิดทันนะคะ เกวียนสมัยก่อนได้เคยนั่งด้วยค่ะ รู้สึกว่าสูงมาก สมัยก่อนสูงมาก เครื่องสีข้าวค่ะ เครื่องสีข้าวสมัยโบราณที่เป็นแบบ handmade นะคะ อันนี้เป็น ไม้ตะเคียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีคนเอา เครื่องแต่งกายชุดไทยนำมาถวายนงเยาคาดว่าน่าจะมาแก้บนเมื่อ สมปรารถนาแล้วนะคะ ส่วนที่เห็นต่อไปนี่ก็คือเรือนะคะ เป็นเรือที่ขุดจากไม้ทั้งต้นเลยค่ะ เป็นเรือขนาดใหญ่ ซึ่ง ใน บริเวณข้างๆของตัวเรือนี้ก็จะมีแป้งทาด้วยนะคะ คงมีเลขในดวงใจกันบ้างแหละ เดี๋ยวน้องเยาลองลู่ๆดูบ้าง ในวันที่นงเยามาถวายน้ำดื่มแล้วก็ถวายสังฆทานพร้อมกับครอบครัวนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสเล็กน้อยค่ะ ท่านกำลังก่อสร้างเจดีย์นะคะ เจดีย์ที่ท่านกำลังก่อสร้างเนี้ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเจดีย์ที่พระธาตุพนมอะค่ะ ก็รูปทรงจะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ถ้าท่าน ผู้ชมคลิปของนงเยาสนใจที่จะร่วมบริจาคหรือทำบุญเพื่อที่จะก่อสร้างเจดีย์องค์นี้ก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญกับท่านเจ้าอาวาสกับทางวัดได้นะคะ นงเยาก็ไม่ได้มีลิงก์หรือว่าไม่ได้มีเลขที่บัญชีของทางวัดเพื่อที่จะมานำเสนอแต่ว่าก็บอกกล่าวกันทาง ผ่านทางสื่อของนงเยาตรงนี้นะคะ นงเยาขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของนงเยานะคะ และขอให้ผู้ชมของนงเยาทุกคน ผู้ชมช่องของนงเยาทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ